สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับ อยู่ที่บริษัทเหมือนเดิม เช่นเคย เพราะว่ารถเรายังไม่เสร็จ ได้ยินข่าวว่าซ่อมรถครั้งนี้น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันครับ ราคานี้น่าจะหลายบาท รถการมันซ่อมแพง ผมบอกเลยซ่อมแพงเข้าศูนย์เนาะก็จะแพงหน่อยแหละครับ ไปไหนพี่ ไปไปไหนเนี่ย กินข้าวอีกแล้วเพิ่งกินมาเนี่ย เพิ่งกินมาเนี่ยนะ วันวันพันก็เรื่องจริงเลย ต้องน่าจะย้ายแมคโครนะ ต้องไปย้ายแมคโครอีก เอาน่าจะเอาคันไหนไม่รู้อะเอาหัวไหนไปรู้ ไปย้ายแมคโครนะครับผม แนนก็นอนรออยู่ในรถแล้วกัน เพราะว่า แนนกินข้าวแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปย้ายแมคโครกันใช่ไหมพี่ หัวจะปวดไปดิหัวจะปวดอีกแล้ววันนี้นะวันนี้ตอนเช้าตื่นเช้ามาก็ไปซื้ออะไรไปกับเสี่ยมาร์กนะครับ ไปซื้ออะไรไปอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะฮะวันวันพันกว่าเรื่องนะครับผมเจ็ดสามสามสามแปดแปดทะเบียนสวย วันนี้น่าจะได้เป็นพลขับคันนี้ คันหางย้ายคันนี้นะครับผม วัยรุ่นหางโรเบตนะฮะวัยรุ่นหางโรเบตนะครับผม จะได้เอาเจ้าฮิตาชินะครับ ขึ้น น่าจะเป็นตัวนั้นเป็นสามร้อยยี่หรือเปล่าวะสามร้อยยี่เครื่องสิบเอ็ดนะครับผมใครขับเนี่ย น่าจะเป็นผมขับหรือเปล่า ก็ตามมาอยู่บริษัทก็นั่นแหละครับ ขับทุกคันเลย <laughs> ขับไปมั่วเลยผมยิงอย่างเนี้ย ขับรถให้เสี่ยมาร์กมั่ง แล้วก็ขับรถหัวลากมั่งอะไรมั่งนะครับผมน่าจะเอาฮิตาชิขึ้นนะนี่ โหดจัดประสัดบก ไม่รู้ว่าคันนี้มีแอร์เปล่าบอกดูอย่างนะ คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ยางโหดจัด เดี๋ยวไปกันครับผม เดี๋ยวจะได้เดินทางเอ่อ เอาฮิตาชิไปที่ไหนไปดูกันเลยนะครับผม จะไปทำงานที่ไหน เราก็ขึ้นมาบนรถ หัวรากคันนี้ผมยังไม่เคยขับเลยนะคันนี้นะ เป็น ฮีโน่สามร้อยยี่สิบครับผมเมกา เดี๋ยวเราต้องถอย ถอยหลังเข้า
งานยืนยัน ถ่ายเลขไม้ไว้
นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ แมคโครจอดเยอะ เหมือน อ่าบริษัททำเกี่ยวกับหิน ระเบิดหินอะไรเงี้ย แมคโครเยอะจัดครับที่นี่ ร้อนนะที่นี่นะ อากาศร้อนมากครับที่ชลบุรีครับผม แจ๋วเลย ฮิตาชิขึ้นแล้วครับผม กำลังเดินขึ้นนะตอนนี้ ก็คันนี้จะเป็นรถ วิ่งงานบริษัทนะก็จะจดเลขไมล์ไว้ก่อน ไงพี่
วิ่งเลียบด่วน
เรียบด่วนไป
วิ่งเลียบทางด่วนไปเลยแล้วไปอยู่เทิร์นสะพานสูงอ่ะอยู่เทิร์นกลับมา แล้วก็นั่งไปด้วยครับ
โอเค
ไปหาสะพานสูงอ่ะอยู่เทิร์นนะ
ครับผม
ไม่น่ากินนะ แล้วกัน
ป่ะ คนขับมาแล้วครับผม โอ้ย ป่ะเติมน้ำมันกันครับผมเอาแม็กไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันก่อนนะครับผม เสี่ยมาร์คมาคุมเลยวันนี้ เสี่ยมาร์คจัดให้ครับ หางเป็นทางยังหางเป็นไม้อยู่เลยนะ หางเราเบ็ด เห็นว่าเท่าแก่นี่เห็นว่าเท่าแก่ผม เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จก็จะได้เดินทางกันต่อนะครับผม สิ ไป เดินทางกันต่อครับโอ้เสี่ยมาร์คเอาน้ำให้เยอะแยะเลย มันจะรถรอๆเลยนะ เนี่ยวอลโว่รอทั้งนั้นเลยข้างปั๊ม วัยรุ่นข้างปั๊มครับผมรถหล่อไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับผม โป่งโป่งนี่แล้วออกซ้ายใช่ไหม
โบกขวา
อ่ะ อ๋อ เนี่ยเราเลี้ยวตรงเนี้ยอ่าเลี้ยวตรงไอ้ตีนสะพานเลย
แกซ้ายของแก้ว
ครับผม ไปเลี้ยวตรงสามแยกข้างหน้าเนาะเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณกี่กิโลพี่ อ๋อ ก็ ตอนนี้ ถึงเรียบร้อย <laughs> อยู่ในป่าครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้มาถึงก็เดินลงเลย แนนไม่ได้มานะแนนอยู่บริษัท ไม่มีใครถือกล้องให้เลยว่าเข้ามาตรงไหนตรงไหน ดูอ่ะโอ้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  ปรับ ปรับเดินลงเลยครับผม สบายสบาย ชิวๆครับ แต่เราก็ต้องเดินหน้าครับผม เออ แต่เราต้องถอยกลับ มาแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาทำไม เขาบอก แมคโครบอกให้กลับรถรอนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็มาถึง บ่อน้ำแห่งหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าบ่ออะไรเนี่ย ผมก็ตาม พี่คนขับแมคโครนะฮะมา ไม่รู้ ตั้งแต่ผมเอาแมคโครมาทำอะไรที่นี่นะครับ เกี่ยอะไรกันไม่รู้เนี่ย บ่อทราย จะไว้สต็อกทรายหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ว้าว คุณคุณ ไงกุ๊บไงกุ๊บพี่น้องไงกุ๊บเลย โอ้บ่ออะไรเนี่ย ดูดิ มีห้องน้ำเลย เจ้าฮิตาชินะครับผม มาทำงาน ขุดบ่อหรือเปล่า หรือเสี่ยมาร์กมาซื้อบ่อหรือทำอะไร ให้ผมย้ายมา หัวจะปวดครับผม วัยรุ่นหัวจะปวดแบบนี้ อ๋อเกียร์ดินแบบทำถนนทำทางเฉยๆไม่มีอะไรนะ แบบเราถอยลงมาอะไรเงี้ยนะฮะเกาทาง ประมาณว่ามาเกาทางนะ เอฟ ซี โครงการอะไรอีกแล้วเนี่ยวันเนี้ย รอครับรอไมโครโกยเสร็จแล้วก็กลับ ไปไหนหรืออะไรยังไงยังงงอยู่ จะตามคำสั่งอย่างเดียวครับผม แดดร้อนมาก นี่ครับ เกาทางนะงานเกาทางครับผม มาอยู่กับเสี่ยมาร์กเหมือนเดิม เช้าซื้ออะไร บ่ายมาดูงานครับ ขุดบ่อมีวอลด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โหดจัดวันนี้ เกา ถนนโครงการอะไรนะพี่โครงการเขาจะทำอะไรนะ ทรายอะไร
ทรายแลกกรวด
ฮะ ทรายอะไรนะ
ทรายแลก ดินแลกทราย
อ๋อดินแลกทราย จัดไปไปรุ่น คือเขาจะเอาทรายมาสต็อก น่าจะมาล้างตรงนี้นะครับผม เจอแตนตอดแล้วเมื่อกี้ ไม่ไหว ปวดเลยมีห้องน้องห้องน้ำเลยเนี่ย นี่เป็นบ่อดินเก่านะพี่เนาะ เป็นบ่อดินเก่านะครับ นี่เขาเลิกน่าจะเลิกขุดไปหลายปีแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้กระทรวงทำไอ้นี่หรือเปล่าไม่รู้
เหรอ
ขุดลึกอ่ะ
อ๋อ กรมทรัพยากรเลยดิกรมทรัพย์เข้าหรือเปล่า จะเอาทรายมาล้างนะครับที่นี่เอาทรายมาสต็อกไว้ที่นี่นะครับ สวยเลย
แล้วก็เจอเยอะมากก็เลยมาตัด
เขาเกาถนนให้มัน เรียบแล้วก็จะเอารถ ลงไปสต็อกทรายไว้ล้าง เป็นลูกรังเนี่ยลูกรังเก่า แข็งแล้วแข็งโป๊กเลยเนี่ย บรรยากาศดีนะครับ เอฟ ซี ลมเย็นๆเมืองชลร้อนตลอดเลยเนี่ยเจอเจอหนาวกับเขาบ้างไหมนะพี่ นิดเดียววันสองวันเนี้ย โหดจัดนะครับ อะไร อย่าไปใกล้นะแตนตอดนะ ตาปูดตาบวมอีกผม เมื่อกี้ผมไปเนี่ยโดนสามแม่เมื่อกี้ป๊อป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 เลย
จุดเลย
กำไปจุดกระท่อมเขาได้ไงอะ
ไม่ใช่จุดกระท่อมหมายถึงว่า
อ๋อ
เอาไอ้นั่นจุด ไอ้นั่นกอง เอาควันตลบเลย
เหรอ เดี๋ยวโกยเสร็จก็จะได้ขึ้นเทรลเลอร์ ขึ้นเทรลเลอร์ไปไหนต่อพี่
น่าจะเห็นเขาบอกไปไล่ ตันหมัน
ตันมันหรือว่า หรือว่าหรือว่าบ่อทรายหรือยังไง
ไปตันหมันไปต้นไม้ก่อนมั้ง
เหรอ อ๋อจัดไปวัยรุ่น
แล้วก็ทิ้งไปเลย
อ๋อทิ้งไว้นั่นเลย รถเลิศอะไรทิ้งไว้นั่น
ใช่แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายเข้าไปบ่อทราย
อ๋อจัดไปครับผม เข้าไปตรง
เราต้องไป
ตันหมันนะครับทุ่งกลมตันหมันตรงนั้นก็จะเป็นเขต พัทยาใต้นะฮะ อ๋อปลูกต้นไม้อีก
เพราะเดี๋ยวต้นไม้ตาย
ผมน่าจะได้ไปลากต้นไม้นะฮะเป็นไม้ล้อมนะฮะชนิดไม้ล้อม ต้นกระบอกใหญ่ ไปเดี๋ยวรอขึ้นเทรลเลอร์กันครับผม ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจ ขุดเสร็จเรียบร้อย ก็เดินแมคโครขึ้นครับผมตอนนี้ ไปที่ใหม่อีกครับผม เสี่ยมาร์ค นั่ง นั่งรอ ให้จบภารกิจตรงนี้แล้วก็ไปตรงใหม่อีกครับผม ตามคำสั่งอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม มาอีกที่ใหม่นะครับผม เสี่ยมาร์คมาคุมเองครับวันนี้ เสี่ยมาร์คมาคุมเองเลยวันนี้ ไล่ตูดมาติดติด <laughs> ไปใช่ไหมพี่ลงไปอีกฮะอ๋อ โอ้ รถรอรถรอกำลังทอยดินกันหรือเปล่าโอ้ เป็นป่ามันป่าอะไร เยอะแยะ เป็นอีกที่ใหม่นะครับที่ เสี่ยมาร์คพามา อยู่ข้างหลังเลยเสี่ยมาร์คกำลังขับรถตาม ก็คือ ตอนนี้ กำลังกลับ <laughs> เสี่ยมาร์ค ตามติดทุกสถานการณ์ครับงานนี้ ให้เสี่ยมาร์คไปก่อนครับ รับคนขับแมคโครกลับ นี่เสี่ยมาร์คไปแล้ว <laughs> ไปไปไป จวดครับพี่น้องจวด บ่อที่เคยเอามาลงกับแนนนะตอนนั้นโอ้โหตอนนั้นช่วงนั้นกำลังหน้าน้ำนะครับผมหน้า น้ำหน้าแบบ ขี้โคลนเยอะเลยอะ เส้นนี้นะครับผม ตอนนั้น กลัวรถติดมากเลย <laughs> มากันแนนโอ้ ดูหลุม โอ้ โอ้โหโอ้โห ฝุ่นเยอะนะครับผมเส้นนี้ แรงแรงมาก แรงแรงเนี่ยดูไปแล้วเนี่ย โอ้โห ไปครับผมเดินทางกลับบริษัทกันครับ มาก็ มาเจอรถหล่อครับผม สามหกศูนย์ ลาย ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ รูปเฟืองด้วยข้างหน้าเนี่ยอย่างไทย รอจัดนะครับเออ วาสนาเนาะ คือสิได้ครับแนวนี้ <laughs> เออขนอะไรมานี่ยาวๆแท่งยาวๆนะโอ้ ไงกุ๊บพี่น้องเอ้ยในบอเนี่ย ไปเดินทางกันต่อครับผม ออกจากบ่อกัน กำลังกลับบริษัทนะครับ เอฟ ซี ครับผม ผมมาวิ่งเส้นสามหกแล้ว เดี๋ยวก็จะถึง บริษัทก็ประมาณสามกิโล สามถึงห้า สามถึงสี่กิโลนะครับผม เดินทาง ก็เดินทางกลับห้องกันนะครับผม ประมาณนี้ ช่วงเวลา ช่วงเวลาระหว่างรอรถ รอรถที่ศูนย์ เราไปทำไปซ่อม ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ น่าจะหลายบาทอยู่แหละนะครับ รถก๊าซเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ซ่อมแพงแล้วก็ หาปั๊มก๊าซยากนะฮะ ก๊าซก็ขึ้นอย่างเดียวครับผมไม่มีลงนะก๊าซเนี่ย ราคาก๊าซขึ้นอย่างเดียวนะไม่เหมือนน้ำมันนะน้ำมันยังว่ามีลง มีขึ้นก็มีลง ไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ตรงแยกโป่งแล้ว เดินทางกลับนะครับอันนี้ก็เป็น รถคนขับ รถประจำนะ ที่เขาขับอ่าวิ่งงานประจำอยู่ ต้องถ่ายเลขไมล์ด้วยนะเพราะว่า มันไม่รู้เป็นอะไรที่ว่าเขาเกี่ยวกับบริษัทนี่แหละ เกี่ยวกับการเลทประมาณว่าเลทน้ำมันอะไรประมาณนี้ต้องถ่ายไว้นะ ไม่เหมือนรถผมนะรถผมไม่มีเลทนะ วิ่งก็คือวิ่งอย่างเดียวหมดก็เติมแค่นั้นแหละ เออ โอ้เป็นคลื่นอย่างเดียวเลยเส้นนี้ แรงดีนะคันนี้ปืดปืดปืด ถ้าสามแปดศูนย์ฟูโซ่ที่ อยู่บริษัทนะ คนละแบบเลย ขับไม่ได้เลยอะแบบมันช้ามากนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ อืดอาดมากเลยฟูโซ่คันนั้นโอ้โห ดูดิ ขึ้น ถนนเยอะมากเลยอะ ไปครับผมเดี๋ยวเข้าบริษัทกันครับ มารอบนี้นะครับ มารอบนี้น่าจะ อยู่บริษัทอีกนานอยู่ ไม่น่าจะได้ไปวิ่งรถล่องง่ายนะ ดูเชิงแล้ว ไหนรถจะซ่อมอีกนะครับผมที่ว่ามันสะดุดนะ มันน่าจะเกี่ยวกับพวกหัวเทียนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับหัวฉีดกับหัวเทียนเลย โดนน้ำก็ไม่ได้นะ เอฟ ซี โดนนงโดนน้ำเนี่ยขับลุยฝนเยอะๆก็ไม่ดีนะ รถก๊าซอ่ะอ่า อันนี้เลยนะครับผม รถก๊าซจะลุยฝนลุยอะไรเงี้ย ลำบาก มันจะเกิดปัญหาตามหลังมานะ เอฟ ซี รถก๊าซเนี่ยนะครับ เราต้องเลี้ยวนะเลี้ยวซ้ายเข้าบริษัทกันครับ เออ นี่ รถเก็บเรียบร้อยครับผม น่าจะได้เกิดเดินทางกลับที่พัก ไปนอนห้องพี่ชายก่อนแหละนะครับยังไม่ได้ห้อง ก็ต้องไปนอนห้องพี่ชายก่อน ประมาณนี้นะครับผมจอดตรงนี้แหละ เนี่ยบังฝุ่นเหลือง อย่างที่ บังฝุ่นเหลืองอ่ะ หัวจะปวด หนุนล้อแล้วเรียบร้อย ไป เดี๋ยวไปหาแนนกันครับไม่รู้แนนนั่งตรงไหนนู่นหรือมั้ง แถวออฟฟิศอ่ะ ไป ส่วนมากก็จะเป็นหางผ้าใบแบบนี้นะครับผม เขาเรียกว่าตู้ผ้าใบหลุดข้างนะครับ เป็นแบบนี้เลย ที่เขาวิ่งงานประจำกันนะครับส่วนมากจะใช้สองเพลานะเพราะของมันเบามันไม่หนัก ตอนนี้จะห้าโมงแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเรากลับกัน พาแนนไปซื้อยาด้วยแนนไม่ค่อยสบายนะวันนี้ ไม่ค่อยสบายสองสามวันละ สายนั่งรถ นั่งรถแล้วแบบ อันนี้เนาะมันร้อนด้วยอะไรด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเสี่ยมาร์คสงสัยไปรับคนงานหรือเปล่า กลับก่อน ดีกว่าครับผม ตอนนี้เราก็กลับ จะมาถึงห้องแล้วนะครับผม พาเนนมาเดินเนนก็เป็นไข้นะวันนี้เป็นไข้ไม่สบายเลยทีเดียว ต้องออกไปซื้อยาให้แนนนะครับไปนอนห้องพี่ชายเหมือนเดิม ก็ถ้าเป็นชีวิตโรงงานก็จะเป็นแบบว่า ชีวิตวนๆเวียนๆนะครับผมมันจะเป็นวัฏจักรมันเลย เอ้ยรถทำไมล่มล่ะ อ๋อไปไหนเนาะ <laughs> รถมอเตอร์ไซค์ล่ม โอ้ยจะปวด นี่ โรตีบัง อาบังนี่หว่า ใครเอามอเตอร์ไซค์มาจอดเนี่ย